ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่สายฟรีวันแรกทำยังไงให้มีพลัง 30,000นะครับตอนนี้ผมก็พลัง 30,000นะครับเล่นเป็นสายฟรีนะเงินยังไม่ได้ทำการเติมเลยนะครับถ้าเติมนี่พลังน่าจะโดดไปอีกนิดหน่อยเพราะว่าได้ตัวละคร4ดาวซึ่งตอนนี้นะครับอันดับปัจจุบันสำหรับสายฟรีของผมนะครับก็อยู่เป็นอันดับ 5 ของเซิร์ฟเวอร์คนอื่นเขาเลเวล 30 หมดแล้วนะครับ <laughs> ถ้าเติมมันจะได้พลังงานเพิ่มขึ้นไง แต่ถ้าไม่เติมพลังงานก็จะค่อนข้างจำกัดนะครับ เลเวลของเราก็เลยอาจจะน้อยมากกว่าคนอื่นเล็กน้อยนะครับผม ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights 2 Ragnarok X Next Generation Ragnarok Origin Genshin Impact Blue Archive และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างที่สามารถเติมได้ ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ Facebook PowerPay เพื่อใช้บริการกันได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay หลักสำคัญในการเล่นสายฟรีและแนวทางในการเพิ่มค่าพลังในวันแรกนะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือเพื่อนๆเนี่ยต้องไปหาเซิร์ฟเวอร์ที่จะลงก่อน เราก็ไปเลือกดูก่อนว่าเราจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหน แล้วก็ไปรีหาตัวละครที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ที่ผมเริ่มต้นเล่นใหม่นะ ผมตามช่องอาจารย์เจโชมานะครับ ในเซิร์ฟเวอร์หงไฟ 7 พอดีได้หมาหงจิ้นมานะครับ ใน 10 roll แรกผมก็เลยเล่นเลยเนาะขี้เกียจรีเพิ่มเติม ตัวละครที่เหลือเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างดวงหน่อยนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ตัวละครที่เอามาใช้งานได้ในบางสถานการณ์ หรืออาจจะใช้ไม่ได้นะครับ แต่เอามาเพิ่มค่าพลังได้อยู่ เพราะว่ายังไงถือว่าตัวละครระดับ SSR หาค่อนข้างยากนะครับในกรณีที่เพื่อนๆได้ตัวละครที่เพื่อนๆต้องการมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับว่าเราจะเล่นตัวละครนี้นะ ID นี้นะแล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้นะ จากนั้นเราก็ไปลงเนื้อเรื่องหลักเนื้อเรื่องรองพยายามเก็บ quest รอง อันไหนที่ได้ EP นะครับพยายามเก็บให้หมด เน้นหลักๆที่ให้ EP ให้เราก่อนนะครับอันนี้จะเป็นตัวช่วยสำคัญในการเราจะประหยัด stamina จะได้ไม่ต้องเอา stamina ไปผลาญฟรีๆในช่วงที่เพื่อนๆเลเวล 25 ใช่ไหมครับเพื่อนๆก็จะปลดล็อกระบบสำนักมา ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า 25 หรือเปล่านะไม่ 25 ก็ 26 นั่นแหละหลังจากที่ปลดล็อกระบบสำนักมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยหาสำนักอยู่ คือระบบสำนักเด้งปุ๊บเราควรเข้าปั๊บเพราะว่าในส่วนของระบบสำนักนี้นะครับเขาจะเป็นตัวช่วยทำให้เราเนี่ยได้แต้มสำนัก คือเราก็ไปทำการอุทิศให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นอุทิศด้วยทองอุทิศด้วยเพชรเพื่อที่เราจะเอาแต้มสำนักตรงนี้นะเมื่อเรามีแต้มสำนักเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยเข้ามาที่ร้านค้าปริศนา ตรงนี้ก็จะเปิดร้านค้าสำนักมา ก็ให้เราไปซื้อของไอเทมด้านล่างก่อนนะครับในการเพิ่มค่าระดับมิตรภาพเพราะทั้ง4อย่างนี้นะครับก็จะเพิ่ม EP ค่ามิตรภาพให้เยอะ และเมื่อเรามอบให้ตรงสายก็จะเพิ่มโบนัส EP ให้ไปอีกนะครับอย่างน้อยๆให้ทำเป็นเลเวล5ก่อนนะครับเพราะว่าการทำเลเวล5ยังไงเพื่อนๆก็ได้พลังของทีมโดยรวมของเพื่อนเนี่ยได้มาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะก็จะทำให้เราผ่านด่านได้ง่ายมากขึ้นนะครับหลังจากนั้นเราก็ไปผ่านด่านต่อจากด่านที่เราติดแล้วก็จากนั้นนะครับให้เรามาเน้นที่ quest รายวันพยายามเคลียร์ให้หมดทุกอย่างทุก quest เพราะว่าในส่วนนี้เราจะได้ทั้งเพชรและก็ EP หลักๆเราจะเอา EP อยู่แล้วนะครับนอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของ quest สำนักที่จะมีให้ 10 ภารกิจต่อสัปดาห์ อันนี้ก็ควรที่จะต้องไปทำด้วยนะครับเพราะเราก็จะได้แต้มสำนักเอาไว้ซื้อของเพิ่มมิตรภาพอีก ซึ่งถ้าเพื่อนๆเล่นเซิร์ฟไหนที่เป็นช่วงเย็นนะเขาก็จะมีกิจกรรมตอนเปิดเซิร์ฟวันแรกสำหรับกิจกรรมวันแรกของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะเป็นพวกผู้พิทักษ์สำนักกับปาร์ตี้สำนักสำหรับปาร์ตี้สำนักอันนี้จะค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะเราจะได้ทั้ง EP แต้มสำนักนะครับและก็ในส่วนของกล่องมิตรภาพขั้น 3 ที่จะเป็นของมิตรภาพระดับสูงที่สุดของสีฟ้านะครับอันนี้เราจะได้มาแล้วก็ไปถ่ายทอดพลังในสำนักด้วยนะส่วนกิจกรรมผู้พิทักษ์สำนัก อันนี้เขาก็จะมีจัดอันดับของสำนัก ซึ่งเวลานั้นเขาก็จะมีของให้เราประมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อัปเกรดวิญญาณยุทธหรือจะเป็นพวกกล่องมิตรภาพ ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยเก็บเพชรที่เหลือจากการเปิดตัวมาใช้ในส่วนของร้านค้าประมูล เลือกของที่เพื่อนๆต้องการประมูลนะครับในที่นี้ที่ผมประมูลมานะก็จะเป็นในส่วนของกล่องมิตรภาพพรีเมียมขั้น 3 ผมประมูลได้มากี่กล่องเดี๋ยวขอดูก่อนได้มาแค่ 2 กล่องเท่านั้นนะครับจริงๆเพชรไม่พอช่วงนั้น ผมก็ลืมในส่วนของร้านค้าประมูลเลยนะ คือยังไงก็ได้นะครับขอให้ได้ประมูลสัก 2 กล่องขึ้นไป 3 กล่องก็ดี แต่เขามีมากกว่านั้นนะหรือเราจะประมูลทั้งหมดเลยก็ได้ ในกล่องมิตรภาพพรีเมียมขั้น 3 นี้นะครับเวลาเราประมูลมาเนี่ยเราจะได้รับกล่องมิตรภาพขั้น 3 ถึง 40 กล่อง ที่เห็นข้างนอกไม่มีตัวเลขเราต้องกดเข้ามาดูข้างในก่อนนะครับถึงจะเห็น ถึงแม้ว่าจะเป็นราคาเพชรที่เยอะเริ่มต้นของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 320 แต่ราคาสูงสุดน่าจะอยู่ประมาณ 900 มั้งผมไม่แน่ใจ ก็ให้เราประมูลติดไว้นะครับ EP วิญญาณเนี่ยก็ให้ประมูลติดไว้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าเรามีเพชรเหลือนะ จริงๆ ถ้าเป็นสายเติมเนี่ยควรที่ต้องกดทุกอย่าง ถ้าได้ราคาไม่เกินครึ่งก็กำลังดี หรือถ้าเราได้ราคาตั้งต้นนะครับอันนั้นก็จะดีขึ้นไปอีก แต่ถ้าเราจะซื้อเลยก็แล้วแต่นะครับถ้าเพชรเหลือนะก็น่าจัดเหมือนกันนะครับเพราะว่าค่อนข้างคุ้ม เราจะได้ boost พลังค่อนข้างไวเนาะถ้าเซิร์ฟต้นๆเขาน่าจะซื้อกันหมดอยู่แล้วนะครับอย่างที่เห็นนะครับว่าผมประมูลมาก็จะทำให้ได้กล่องมิตรภาพขั้น3เนี่ยมา 80 กล่อง หลังจากที่เราเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เอามาอัพสายใยนะให้เป็นเลเวล10นะครับตอนนี้ก็เลเวล10 เกือบหมดทุกตัวนะครับมีเลเวล7กับเลเวล8อีก 2 ตัวที่ยังไม่ได้อัพขึ้นสู่เลเวล10ซึ่งถ้าเพื่อนๆอัพสายใยมิตรภาพถึงเลเวล10พลังโดยรวมของเพื่อนเนี่ยก็จะได้เยอะโคตรๆมากกว่าตอนที่เลเวล5ที่เราได้รับอีกนะครับเพราะว่าเลเวล10จะใช้ EP ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เมื่อเราเล่นไปสักพักนะครับก็จะมีกล่องมิตรภาพขั้น 4 มาขายให้เรานะครับในราคา 30 เพชรนี้ถ้าถามว่าซื้อคุ้มไหมผมแนะนำให้ซื้อนะ ในกรณีที่เพื่อนๆจะเล่นสายฟรีเพราะถึงแม้เราจะเสีย 30 เพชรแต่เราได้กล่องมิตรภาพขั้น 4 ข้างในนี้ก็จะเป็นของสีม่วง ซึ่งจะเพิ่ม EP ให้เยอะมากๆอันละ400อ่ะแล้วก็แนะนำให้ซื้อตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆอย่าลืม add เพื่อนกันด้วยนะครับเพราะว่าเราสามารถเอาแต้มมิตรภาพที่ได้รับจากเพื่อนๆเนี่ยมาซื้อกล่องตรงนี้ได้อีก สัปดาห์หนึ่งจะซื้อได้อยู่ 10 กล่องด้วยกันก็ซื้อมาเลยนะครับทั้ง 10 กล่องผมก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วเนาะจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปทำการใส่โค้ดซึ่งโค้ดเนี่ยเห็นเขามีแจกอยู่ในกลุ่มอยู่นะ หรือว่าตามช่อง YouTube ต่างๆนะครับพอดีผมไม่มีโค้ดเขาไม่ได้จ้างผมนะครับผมก็เลยไม่มีโค้ดให้เพื่อนๆนะอันนี้ตอบให้นะครับสำหรับคนที่มาขอโค้ดของผมว่ามีโค้ดเฉพาะไหมต้องบอกเลยนะครับว่าไม่มีโค้ดนะครับเศร้าเลย <laughs> ถ้าเพื่อนๆใส่โค้ดนะครับ เพื่อนๆจะได้รับของขวัญ ในจดหมายเนี่ยก็จะมีทั้งเพชร มีทั้งเงินสำคัญก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ กล่องสมุนไพรขั้น 3 เนี่ย อันนี้เราจะได้เยอะมากเลยนะครับ จากโค้ด มีตรงนี้ด้วยนะครับ นี่หลักฐานสายใยนะครับ เอาไว้อัปเกรดให้เกินทะลุเลเวล 10 มีตรงนี้ด้วยนะครับ กล่องสมุนไพรขั้น 3 พร้อมตั๋วปลุกวิญญาณ 1 ใบเนี่ยโค้ดนะครับ ลองไปหากันดูนะในกลุ่ม หลังจากที่เราได้กล่องพวกนี้มานะครับ เราก็มาทำการให้สมุนไพรพวกวิญญาณจารย์ของเราได้กิน ยัดไปเลยนะครับ สมุนไพรก็ให้เน้นเฉพาะตัวละคร damage ก่อนก็ได้นะครับ อย่างเช่น ตัวละครสายว่องไว หรือว่าจะเป็นสายโจมตีหนัก เน้น 2 ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวละครที่เหลือเนี่ยก็เน้นแค่ให้มาถึงขั้นตกตะลึงก็พอนะครับ ให้เป็นสีฟ้าแบบนี้ เอาขึ้น 6 ตัวละครหลักที่เราเล่นอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นแนวทางในการอัปเกรดค่าพลังแล้วเนาะ ก็ดูพลังของผมแต่ละตัวที่ผมอัดไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ เรียกได้ว่าไม่ค่อยเยอะนะครับ อันนี้สำหรับวันแรกนะ ใช้อยู่แค่ 6 ตัวนะครับ ตัวนี้ยังอยู่แค่ 4,000 เอง 2 ดาวนะครับ <laughs> ที่เหลือก็น่าจะเป็นยิบย่อยในการเพิ่มพลังแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล่าสัตว์วิญญาณ ให้เราลงฆ่าสัตว์วิญญาณนะครับ ในส่วนของป่าสนธยาเนี่ยในระดับสูงเท่าที่เราไปไหวแล้วกันเนาะคือเขาจะมีไฟบังคับที่เขาจะให้เราตีด่าน 1 ดาวเนี่ย1ครั้ง ส่วนอีก 2 ครั้งที่เหลือนะครับรอเราเลเวล27 แล้วเราค่อยมาตีนะครับด่านสีส้มแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นด่านระดับ4ดาว ซึ่งเอาไว้หาวงแหวนวิญญาณ 2,000 ถึง 4,000 ปี จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการซื้อสิทธิ์เพิ่มเติมอีก 1 ครั้งนะครับ โดยใช้เพชร ถามว่าเพชรมาจากไหนเยอะ ก็จะมาจากการผ่านด่านหลักๆนี่แหละ แล้วก็การเปิดตัวของ ID นี้นะครับ ผมจะเปิดไปแค่ 50 ครั้งเท่านั้นนะนี่ครับจำนวนการปลุกพลังวิญญาณยุทธจะอยู่ที่ 50 ครั้งนะครับ การปลุกพลังวิญญาณยุทธในช่วงแรก เราก็อาจจะต้องมีใช้เพชรเสริมเพิ่มเติม แต่เราจะไม่ใช้เพชรหมดนะครับ อย่างที่เกริ่นก็ได้ 7-8 ใบก่อนแล้วค่อยเอามาเปิด เราจะไม่เปิดแบบโดยใช้เพชร เพราะเพชรเนี่ยเราจะเอาไปใช้ส่วนอื่น ซึ่งมันค่อนข้างสำคัญนะครับ และถ้าเพื่อนๆเล่นเป็นสายเติมหน่อยนะครับ แน่นอนว่าในร้านค้าเพชรเนี่ยก็จะแนะนำให้ซื้อตั๋วปลุกพลังวิญญาณ แบบที่มีดอกไม้แถม แล้วก็ได้ราคาลดลงไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับเขาลดราคาถึง 30% แล้วเขาก็จำกัดจำนวนการซื้อต่อวัน ซึ่งเราต้องซื้อทุกๆวันนะครับถ้ามีเพชรนะ แต่ถ้าไม่ใช่สายเติมก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ส่วนร้านค้าเกียรติยศเนี่ยอันนี้อาจจะต้องเก็บเหรียญไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ซื้อสุ่มหาตัวละครระดับ SSR เอาอย่างที่เห็นนะครับในการติด top เล่นสายฟรีเนี่ยก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็จะเน้นไปที่การทำแต้มมิตรภาพก่อน ในระบบสายใยแล้วก็การผ่านด่านเท่าที่เราจะผ่านไหว ส่วนถ้าเราพลังงานเหลือนะครับก็แนะนำให้ไปฟาร์มด่าน เพื่อหาของมาอัปเกรดตัวละครในวันถัดไปแล้วกันนะครับ หลักๆก็จะเป็นพวกตัวละครสาย sup เราต้องเล่น sup 3 ตัวใช่ไหมกวาดล้างให้หมดได้เลยนะครับสิทธิ์การกวาดล้างต้องกวาดให้หมดงั้นเดี๋ยวของจะไม่พอนะครับอ่ะแล้วผมก็จะกวาดตัวนี้ด้วยนะฮะตามไม่ได้ไม่พอขาดอีกนิดสินะ ถ้าผมอัพเสร็จผมก็จะได้ EP เพิ่มขึ้นอีก 700 แต่แน่นอนก็ต้องขาดอีก1,000นะครับ แต่ถ้าเรากดเติม 99 บาทไปนะครับ เราก็จะได้พลังงานตรงนี้อีก 60 มันก็จะอัพเลยเนาะ แต่ก็เท่านั้นนะครับ เราจะเล่นเป็นสายฟรีก็ประมาณนี้ก่อนดีกว่านะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นแนวทางการเล่นวันแรกของสายฟรีทำยังไงให้มีพลังเกิน 30,000 และติด top เซิร์ฟนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกัน และมีประโยชน์กันสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ
看小爷我发威！哼，雕虫小技！嘿，缠绕，
雨燕，
我乘风破浪，
来陪小五玩游戏吧。
凤凰啸天击。